กิจกรรม Photo Walk นะครับสำหรับที่จะให้พี่ๆนะฮะรุ่นพี่ photo เนี่ยมาพบปะกับน้องปีหนึ่งนะครับเพื่อที่จะนำเดินถ่ายภาพในบริเวณภายในมอ คือเราจัด กิจกรรมนี้นอกจากเพื่อที่จะให้ นักศึกษาในสาขานะฮะมารู้จักกันแล้วเนี่ยก็ ยังจะเป็นการพาน้องๆเนี่ยไปรู้จักสถานที่ต่างๆในมอเช่นสถานที่สำคัญหรือไม่ก็ตึกเรียนอะไรแบบนั้นนะครับเพื่อที่เวลา เวลาเปิดภาคเรียนแล้วเนี่ยจะได้ไม่หลงไม่อะไรกันนะครับ
กิจกรรม Photo Walk ครับผมพาน้องปีหนึ่งสำรวจพื้นที่ในมชนะครับกิจกรรม First Meet ของน้องๆ แล้วก็เป็นของพี่ๆด้วยที่เราจะได้พบเจอกับน้องๆเป็นครั้งแรกครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อโคจีจี้นะคะ กิจกรรมวันนี้ก็สนุกมากๆเลยค่ะ พี่ๆพาแบบเดินอ้อมทั่วมหาลัยเลย แล้วก็จะแบบได้รู้ว่าอาคารนี้อาคารนี้เราเรียนอยู่ไหนโรงอาหารอยู่ไหนบ้างอะไรอย่างนี้
สนุกดีครับ ได้รู้จักกับเพื่อนๆ แล้วก็รู้จักกับพี่ๆ
สนุกมากครับ ได้มาเจอรุ่นพี่ รุ่นพี่ก็กระดีกระดามากครับผม
สนุกดีค่ะ ก็เดินไปเรื่อยๆกับเพื่อนๆ แล้วก็คุยกับเพื่อนไปเรื่อยค่ะ ก็สนุกดี ไม่เหนื่อย
เรื่อยๆเรื่อยๆร้อนนิดนึง แต่ก็โอเคค่ะ ลมลมมาแล้ว
สนุกสนานครื้นเครง รู้สึกว่าการถ่ายภาพมันสนุกมากกว่าที่คิด ความรู้สึกที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอะไรอย่างนี้
ผมรู้สึกว่างานเนี้ยมัน มันมันค่อนข้างเปิดมุมมองใหม่ๆ ในการแบบเดินในมชครับครับสสนุกดีครับชอบ
ครับก็วันนี้ก็ได้พาน้องๆมาเดินเล่นชมบรรยากาศในมอ ก็ได้ทำตัวเหมือนเป็นไกด์คอยแนะนำน้องๆสถานที่ต่างๆน้องก็ถ่ายรูปเล่น แล้วก็ดูน้อง happy ดีครับ แต่บางคนก็เหนื่อยหน่อยเพราะว่าเหมือนไม่เคยเดินอะไรอย่างนี้ไม่เคยเดินกลุ่มโจ้เป็นไง
ก็มีทั้งคนที่เดินเร็วนะครับ คนที่เดินตรงกลางแล้วคนหลังท้ายด้วยครับ ก็สนุกดีครับผม
ส่วนกลุ่มผมนี่ก็คือน้องรีบเดินเดี๋ยวไม่ทัน <laughs> น้องไม่ทันได้หยุดเวลาถ่ายทำไง ครับผม
ก็ ถือว่าน้องก็คงโอเคครับ เพราะว่าวันนี้บรรยากาศก็ร่มเย็นครับ มีฝนโปรยปลายเล็กน้อย
ถือว่าประสบความสำเร็จในการจัดกิจกรรมครับผม